ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวโน้ตบุ๊กนะครับ มือสองนะโน้ตบุ๊กนะครับที่จะมาขายนะครับ ผมก็โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็เป็น อ่า Hp นะครับ ก็นี่นะครับเห็นนะครับตามที่ มันเห็นไหม ไม่เห็นนะมันดับจอดับเมื่อกี้ จะเปิดก่อน นี่นะครับ โน้ตบุ๊กก็จะเป็นรุ่น Hp นะครับวันนี้รีวิวหัวขายนะครับวันนี้ก็สามารถดู YouTube ได้นะครับปกติเลย ดู YouTube ได้นะครับ รู้สึกว่าแสงเข้าไปหรือเปล่า ดู YouTube ได้ปกติ นี่ก็ เอามันทำไมจอมืดจัง แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะเพิ่มแสง นี่ก็เป็นการรีสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ นี่ก็เป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า Gen แปด นะครับแล้วก็การ์ดจอ Radeon เอช ดี ของอะไรนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วจะเข้า ซี พี ยู Z นะครับ อันนี้ก็นานๆทีผมได้มารีวิวโน้ตบุ๊กนะครับแต่อันนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมใช้เล่นเกม Minecraft ด้วยนะครับมันก็พอพอเล่นได้นะครับที่มัน เป็นสเปคมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่โน้ตบุ๊กมันแหลกนะครับ อันนี้หากสนใจซื้อก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับนี่แล้วก็ทำการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นหน้าผมไหม นี่นะครับอันนี้ก็ ซี พี ยู ก็เป็น ไอ ห้า Gen แปด นะ เอช ดี อันนี้ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กที่มัน ทำงานได้ลื่นๆเลยนะครับนี่นะครับโน้ตบุ๊กก็เป็น Hp Laptop Modern สิบสี่ เอส ซี เอส ศูนย์ศูนย์สามสาม พี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนแบตมาใหม่เลยนะครับ นี่นะครับก็รอดูนะครับโน้ตบุ๊ก เดี๋ยวรอก่อนนะครับมันกำลังรีรันอันนี้ก็ เอส ดี หนึ่ง พัน กิกนะครับ S ฮาร์ดฮาร์ดดิสก์ หนึ่งพัน กิกนะครับ มี เอส เอส ดี SATA เอ็ม สอง ให้นะครับ มี เอส เอส ดี SATA เอ็ม สอง สิบหก กิกอยู่ข้างในนี้เป็นตัวบูตนะครับ อันนี้ผมก็ต้องการที่จะขายนะครับ หากสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์ผมขายในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดจอให้นะครับ หากสนสนใจที่จะซื้อซื้อจริงๆนะครับ อันนี้มันจะช้านิดๆนะครับ ถ้าใครจะไปอัปเดตใส่ เอส เอส ดี หรืออะไรก็ได้นะครับ มันจะเร็วขึ้น นี่ก็ช้าอยู่นะครับ เดี๋ยว stop ก่อน อันนี้ก็ตัดภาพมาที่ดูสเปคนะครับ สเปคก็จะเป็น ไม่ได้ถ่ายรีวิวมานานแล้ว เข้าไปที่ ซี พี ยู Z นะครับ นี่ก็รอมันโหลดก่อน นี่ก็ Minecraft อะไรก็เล่นได้นะครับ พวก Word พวกอะไรต่างๆ นี่ก็จะเป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า แปดสองห้าศูนย์ ยู นะครับ Socket หนึ่งสามห้าหก เอฟ ซี เอ ดี นะครับ อันนี้ก็ความเร็ว ซี พี ยู หนึ่งจุดหกศูนย์ จี เอส แซด อันนี้ Mainboard Memory อันนี้ผมให้แรม ดี ดี อาร์ สี่ สิบสอง กิกะไบต์นะครับ ส่วนอันนี้ก็มีแรมอยู่สองแถวนะครับ แถวละแปดกับแถวละสี่ อันนี้ก็เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เจ็ด เอ็ม สี่สี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ เอช ดี Graphic ของ ซี พี ยู นะครับ นี่ก็เกี่ยวกับนะครับ นี่ก็เป็น Windows สิบ Home นะครับ Language หกสิบสี่ กิกอะไรประมาณนี้ นี่นะครับ เกมที่เล่นได้ก็จะมีเกม Minecraft นะครับ แล้วก็เกม Counter Strike นี่ก็เกมเก่ามากนะครับ ส่วน จี เอ วี จี เอ ไอ วี ที่เท่าที่ผมลงมา มันมันก็พอเล่นได้นะครับ มัน มันก็อาจจะสะดุดนิดๆนะครับ ก็ต้องเปิด เอฟ พี เอส ต่ำๆนะครับ แต่หลักๆอ่ะมันเหมาะกับการใช้งานนะครับ โน้ตบุ๊กในรุ่นนี้ พวกโปรแกรมอะไร PowerPoint แล้วก็ Classroom อะไรแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ มันจะพอโอเค แต่ผมจะไปเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ในการตัดต่อวิดีโอแล้วก็การแคสเกมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มีโปรแกรมพวก Word พวกอะไรต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับ นี่ก็เล่นเกมเล่นอะไรได้ ทำพงทำเพลงทำอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งก็เหมาะมากนะครับ ที่จะเอามาไว้ใช้ทำงานทั่วๆไปอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็โอเคนะ โอเคเล่นได้เลย ตัดต่อรูปอะไรแบบนี้ ตัวเครื่องมีขนาดเบานะครับ มีขนาดที่เบายกได้นะครับ นี่ยกได้ ปิดแบบนี้ก็ได้เลย ก็สามารถเอาใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนด้วยได้ง่ายนะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวเครื่องก็มีขนาดเบานะครับ เอาไปอัปเกรดเพิ่มได้จะใส่ เอส เอส ดี อะไรเพิ่มก็ได้ จอดับไปแล้วนะครับ นี่ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ นี่ก็เป็นรูปเก่าๆนะครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามมาได้นะ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ฝากมาซื้อด้วย ผมจะหาเงินมาซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ผมขายโน้ตบุ๊กนะครับ ขายจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ